เพื่อนเปิดกล้องหรือยังพร้อมหรือยังคะ同学们好，我来自我介绍ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ我叫สิรินารีทุ่งฝนภูมิ我是老师我的小名叫ไอ我的中文名字叫王丽娟我来自乌龙皇家大学这节课呢，老师要带大家学习食物。上节课老师教过食物是什么意思？记住吗？ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ是อาหารนะคะ食物食物是อาหาร首先我们来复习一下。首先我们来看第一个，这是什么？学生，这是什么？
牛奶。
啊，牛奶，这是牛奶。老师会问学生，学生回答，知道了吗？老师จะถามนักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียนตอบ老师นะ这是牛奶，牛奶是什么意思？
นมค่ะ
嗯啊，牛奶是นม啊。你喜欢喝牛奶吗？เอิญเอิญเอิญ
喜欢。
เอิญ喜欢喝牛奶吗？
喜欢的。
啊，好的。ต่อไปนะคะ这是什么？
这是咖啡。
啊，很棒，这是咖啡。咖啡是什么意思？咖啡是什么意思？
กาแฟ
哦，好的，กาแฟนะคะอ่ากล้องกาดกล้องกาด喝咖啡吗？กล้องกาด在哪？
ต้องการไม่เป็นไรค่ะจิรนันท์จิรนันท์喝咖啡吗？
我我不喜欢咖啡。
我喜欢咖啡，为什么？มัน很酷ใช่ไหม很酷แปลว่ามัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันเหินคู่เลย
酷 <laughs> นะคะ这是什么？这是可乐，这是可乐，可乐是什么意思？
โคลา
โค้กโค้กค่ะโค้กอ่าไดได喝可乐好不好？
好。
好。
我喜欢可乐。
哦，你喜欢可乐，OK。老师，老师不喜欢喝可乐。ต่อไปนะคะ这是什么？
ชาค่ะ
茶。你看，你看，这是茶。嗯，这是啥呢？茶是什么意思？茶ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นชา
ชา ชา
โอเคเนาะชาต่อไปอ่า这是什么？
果子，果汁。
果汁。
啊，很好，果汁。เป็นไงแล้ววะ果汁，果汁是什么意思？
น้ำผลไม้
啊，好的，น้ำผลไม้ค่ะ ต่อไปถามนะ你อ่ะเอาใหม่ใหม่你喜欢什么果汁？你喜欢喝什么果汁？ชอบ
不喜欢。
เอ๊ะทำไมอ่ะ为什么มันอร่อยดีนะ
很喜欢。
ผลไม้อะไรคะที่ชอบดื่มน้ำผลไม้ อ่ะอย่างเช่นส้ม橘子แอปเปิ้ล苹果汁ใช่ไหมคะน้ำแอปเปิ้ลองุ่น葡萄汁แตงโม西瓜汁นะคะถ้าเราจะตอบเราก็ต้องตอบว่า我喜欢喝อ่ะอย่างเช่น老师喜欢橘子อ่ะ我喜欢喝橘子อย่างนี้นะคะถ้าตอบต่อไป这是什么
水。
水啊很好水水这是什么意思？水是什么意思？
น้ำ
น้ำน้ำเปล่าใช่ไหมคะน้ำเปล่าอ่า水在讲水的时候，老师叫了大家，如果水水里面有冰，我们叫冰水。冰水啊，我们叫冰水。冰水คืออะไรคะ
น้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็งอ่ะ很棒ค่ะ在泰国冰水很多是吗แปลว่าไทยประเทศไทยเราเนี่ยมีน้ำแข็งเยอะใช่ไหมคะใช่นะคะ在泰国大家喜欢喝冰水啊，但是在中文如果ถ้าสมมติว่า你去吃饭ใช่ไหมคะ你去吃饭我们会喝什么水อ่ะถ้าคนจีนนะคะไปกินข้าวอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะกินเอ่อเอ่อจะสั่งน้ำแบบไหนจะกินน้ำแบบไหนนะคะเขาจะสั่งแบบว่า热水ก็คือน้ำร้อนค่ะส่วนมากค่ะคนจีนเขาจะกินอย่างนี้นะคะ中文เอ่อ中国人一般多喝热水或者茶水นะคะก็แปลว่าจะกินพวกชาแล้วก็พวกน้ำส่วนมากก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะอ่ะต่อไปค่ะ这是什么
奶茶
奶茶。
奶茶奶茶是什么意思？
ชานมค่ะ
ชานมไข่มุกนะคะชานมไข่มุก你喜欢喝奶茶吗？
非常喜欢的，每天每天要喝珍珠奶茶。
โอเคอ่า这是什么？
啤酒。
啤酒，啤酒是什么意思？
เบียร์ค่ะ
谁喜欢喝啤酒？
举手，谁喜欢喝啤酒？举手。有吗？
老师喝吗？
老师不喝。
为什么呢？
มันไม่ดีค่ะ มัน不好นะคะ老师不喝อ่านต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะ เหล่าซือจะให้เสเชิงจับคู่คำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ โดยให้เลือกว่าคำศัพท์นี้ควรอยู่หมายเลขไหนนะคะ 什么是一号？什么是一号？
米饭。
好的，好的。什么
米饭。
一？什么意思？是อะไรคะ
面条。
米饭แปลว่าอะไรคะ
ข้าวค่ะ
ข้าวค่ะ
好的。什么是二号？二号。
面条。
好的，好的。什么是三号？
是饺子。
好的，什么意思？
เกี๊ยวค่ะ
什么？什么是？什什么是四号？
包子。
อะไรคะคืออะไร
包子是吗？
好的。什么是五号？
面包。
面包。
好的。
อ่ะต่อไปนะคะเราสืบจะพาอ่ามาแนะนำเอ่อมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ใหม่ๆกันนะคะคำแรกนะคะมีใครอยากอ่าอ่านออกเสียงไหมคะ
举手，举手。有吗？อ่ามุทิตาค่ะ
งั้นอาจารย์ งั้นจะลองเรียกคนอ่านนะคะ ก้องกาดค่ะ ก้องกาดอยู่ไหมเอ่ย คำแรก
จ้า
เอ่อ เมื่อกี้อ่านหรือยัง คำแรกค่ะ ไม่ได้ยินเลยค่ะก้องกาด
อ่ะได้ยินไหม
อ่าได้ยินแล้วค่ะ คำแรกอ่าออกเสียงว่าไงคะ
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เน็ตหลุด这是米饭
หมี่ฟ้านค่ะ หมี่ฟ้านนะคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไป คำต่อ
面条
ค่ะ เมี่ยนเถียวค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรคะ
包子
ค่ะ คำต่อไปค่ะ
饺子。
ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ อ่า คำศัพท์ต่อไปนะคะ มีใครอยากลองอ่านคำนี้ไหมคะ
หนูค่ะ
อ่านเลยค่ะ อักษรา อ่านว่าอะไรคะ
เมี่ยนเปา
ค่ะเมี่ยนเปา
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ คำต่อไปค่ะ มีใครอยากลองอ่านออกเสียงไหมคะ
หนูค่ะ
อ่านเลยค่ะ มุทิตา
三明治。
ค่ะ ซานหมิงจื้อนะคะ แปลว่าแซนด์วิชนะคะ คำต่อไปนะคะ โยเชย โยเชยเยา เอ่อ อ่านไหมคะ เอ่อ คำนี้น่าจะยากนิดนึงนะคะ สำหรับ เอ่อ เชยเชิงนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ คำนี้อ่านว่า ห่านเป่าเปานะคะ ห่านเป่าเปา แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คำต่อไปนะคะ มีใครอยากลองอ่านไหมคะ อร่อยนะคะ อันนี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ คำนี้อ่านว่า ต้านเกาค่ะ ต้านเกาตัวยี่สือชื่อเค้กนะคะ เค้ก โอเค
ต่อมาเรามาดูรูปประโยคกันนะคะ 好的，那我们来看一下这个句子。第一，你吃什么？我吃面条。第二，你喜欢吃什么？我喜欢吃饺子。第三，你不喜欢吃什么？我不喜欢吃面包。你们懂不懂？懂吗？
懂了。
非常好。
มีใครรู้ไหมคะว่าภาพนี้คืออะไร这是什么
米饭
米饭。
好的。这是什么？
这是面条。
好的。รูปต่อไปนะคะ มีใครรู้ไหมคะ这是什么？
饺子。
好的。ภาพต่อไปนะคะ这是什么？
刀子。
对。ภาพนี้ล่ะคะ这是什么？
可乐。
对。这是什么？มีใครรู้ไหมคะ
面包。
对。ภาพต่อไปนะคะ这是什么？
这是啥？
茶。好的。ภาพนี้ล่ะคะ这是什么？
这是牛奶。
牛奶。
对。
เราชื่อไปก่อนนะคะ 再见，谢谢大家。
谢谢老师。
谢谢老师。